ช้าก่อนครับวัยรุ่นผมเอเดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ 100,000 ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code 8E88 เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดียได้อีกแล้วนะจ๊ะ จัดกันไปอีกครั้งนะผมสำหรับการเล่น Elsu No 1นะครับผมโนหนึ่งโนตึงของพี่อยู่แล้วนะครับผมนี่ไงยิงไป1เม็ดไม่โดนไอสัตว์ ตอนนี้เราก็จะเล่นเป็น เหมือนเดิมนะผมเน้น skill หนึ่งเหมือนเช่นเคยนะผมชอบเน้น skill หนึ่งอยู่แล้วเพราะว่า กูสู้ไม่โดนเฮียจัดไปครับผมกับ Elsu มือหนึ่งเหมือนเดิมนะ อีกมือหนึ่งขาดนี่ เอ๊ะดูนะดูนะ โอ้ เห็นปะ ซูมไม่แม่นเลยนะครับผมอะดูดิ ดู stack ดิ ยังอยู่3 stack อยู่เหมือนเดิมอะเห็นปะ เดี๋ยว <laughs> โคตรเวอร์นะ ผมก็เลยแบบเน้น skill หนึ่งแล้วกันนะครับเน้นแบบยิงธรรมดาเอานะ ใครไม่แม่นผมก็แนะนำให้เล่นอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะไม่โดนทีมด่านะทุกคนนะ คือ Elsu มันเป็นตัวที่แบบผมมองว่าตัวมันเก่งนะยิงก็แรงนะครับคือ late game มายิงเข้าทุกตัวเอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหมันเอากูจริง มันเอากูสุด แตกโอ้โหไอ้นี่อีลินบางหยานโอเค ลิงตายไปมาเด ก็มาเดไอ้เหี้ยยิงธรรมดา ตายไปหนึ่งตัว โอ้ กูเดินยิงธรรมดาดีกว่าเหี้ย นี่ไงเฮ้ย แม่งจังหวะกด skill หนึ่งเดินพอดีนะครับเมื่อกี้ โอเคผมยิงธรรมดาแล้วกันนะ ไม่งั้นเราจะเก็บ stack เงินไม่ได้นะครับทุกคนเพื่อความรวย มาเดเอาหรือเปล่าล่ะ เอาปะล่ะฮะเฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน ไม่เล่นไม่เล่นห้าวมากไปไม่ดีนะครับผมเลย flicker ผมไม่มีเลยนะตอนนี้ผมก็กดมากับ ลัมเบอร์เพื่อนผมเหมือนเดิมนะครับผม เม็ดลุงอะครับผมตั้งแต่คลิปที่แล้วละไอ้เหี้ยลัมเบอร์ตัวเนี้ย บอกเลยว่าตึงจัดนะ ยิงธรรมดายิงธรรมดารออีลินรออีลินรออีลิน ได้ปะยกสวย มาดิโอ้โหสวยมากเสิร์ฟอย่างนี้ เสิร์ฟอย่างนี้พี่ก็ยิงให้ตายดิครับผมโอเค มาดิถอยเลยถอยเลย โอเคครับถอยกันก่อนนะครับน้องๆเอ้ยรอ จังหวะนี้เอ้ยไอ้หยานหิวไอ้หยานหิว หยานหิวเหรอ หิวแล้วน้องเนี่ยตายไปอุ้ยเฮียกูค้างกูค้าง เฮ้ยอ้อยสวย อ้อยได้ไหมเอ้าเฮียอ้อยตายไอ้เฮ้ยกูตายไปด้วย มัวแต่ดูไอ้นี่นะโอเมก้านะโดนลิงทุบหัวแตก ใช่ อะไรอะ ตายให้กูเถอะฟาเรนบอกตายให้กูเถอะนะ ลำไม่ช้ำเองหรือเปล่าครับพี่ หยอกหยอกผมก็ไม่ช้ำนะผมแค่พูดเล่นๆ โอเค บอมบนก็ปล่อยไปนะครับเรามารับเว็บกลางให้เพื่อนละกันนะให้เพื่อนเคลียร์กันไปนะผมเลนบนนะเราไม่สนใจอยู่แล้วเรา Elsu late game นะผมไม่มีของเราไม่เล่นนะ มาครับเรียเคลียร์คลิปไปแล้วก็เติมเลนบนต่อ จังหวะนี้พี่มาแล้วจ้า ออกเฟนลูทูธเลยนะผมจะยังไม่ขึ้นทารอนนะครับ เฮ้ยพี่มาแล้ว โอ้โหเฮ้ยไม่ไหวว่ะมันอยู่เยอะเกินนะทุกคนเฮ้ย วาร์ปอะไรตรงนี้ล่ะโอ้โหเต็มเต็ม แม่เสียดายนะ เสียดาย ทีมมันน่าจะอยู่กันซ้อนกันเต็มอ่ะ โอเคครับ ฟาร์มไปก่อนนะในช่วงนี้นะ ผมไม่สนใจอยู่แล้วนะผมมาสายฟาร์มอยู่แล้วนะไม่รวยเราไม่หยุดฟาร์มนะ <laughs> เฮ้ย เอามันเอามันเอามัน เฮ้ยเฮียลิง โป๊ะโอ้โหเฮียกูเดินยิงธรรมดาละ ไปไหนอะ มึงไปไหนอะมึงทุบกูมึงทุบกูก่อนนะไอ้สัตว์ กูเอาคืน จังหวะนี้กูเอาคืน จังหวะนี้เราเอาคืนแล้วนะครับเราล้างแค้นลิงได้สำเร็จนะ โอเคฮะ คลิปกลางโอ้โหคลิปนี้ เว็บนี้รวยจัดนะ เล่น carry เล่นป่าอะไรก็คล้ายๆกันนะครับอ้าวกูเก็บซ่าอีกแล้ว กูมาเก็บซ่าอีกแล้ว <laughs> Elsu มันเก็บซากของแท้ว่ะ ไอ้เบดบัฟมันเบดบัฟมัน ฟ้ามันเกิดเพื่อน มาครับ โซนไว้โซนไว้เอ้ย นี่โอ้ยไม่โดน โอ้ยมาดิ ยิงธรรมดาบอไปไหน แล้วมึงไปไหนไรเฮียเมนนี้ไม่พลาดเต็มเต็มกระหม่อม เกินไป ได้ปะเราเรียกตายสวย โคตรเวอร์นะเฮียลิงปิดมันปิดมันได้ ปิดมันได้เพื่อน ชื่ออีลินมา แล้วกูยิงแล้วกันยิงมาเลยโอ้โหไม่ตาย เสียดายว่ะ หัวน่าจะตายให้กูซะหน่อยนะเฮียเฮ้ย ขออีกเม็ดนึงขออีกเม็ดนึงอุ้ยมาไหลซากทุกทีเลยเฮีย Elsu ตัวนี้มันสายไหลซากว่ะ เอ้ย มาดิเฮ้ยโอ้โห บอกเลยนะ เชี่ยแม่งโอเมก้าแม่ง ไอสารเลว ยิงฟรีอยู่กูยิงเอ้ย มาดิ เอาไงอะ โอเคลิงตายไป มาดิหยานมาดิโอ้โห แม่งกดดาบเดอะมินิเชอร์นะโอ้โหไม่โดนอีก สวยเพื่อน โอเคผมบอกเลยนะถ้าฝั่งตรงข้ามมันไม่มีโอเมก้านี่ตายกันเยอะเลยนะ ulti โอเมก้านี่มันแบบมันกันกระสุนแล้วนะครับเราเลยแบบเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ มาดิ <laughs> มาดิต้องรอ ulti มันไม่มีอ่ะผมยิงฟรีจัด ได้ทุกตัว มาดิอุ้ยไม่โดนเฉียวหัว เฮ้ยเอาให้ตายสวยเฮ้ยโอ้โหชิบหายละมาดิ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับนี่ไงไม่มี ulti ก็หมาแค่นั้นแหละมาดิ เอาหรือเปล่าล่ะเอาหรือเปล่าล่ะเฮียหายไป เก็บมาอีก2 score kill มา9ตัวนะครับผมตอนนี้ โคตรโหดโคตรเวอร์โคตรอันตรายนะ เอลสูตัวนี้มันเอลสูมือหนึ่งของจริงว่ะ ไม่โดนแต่ผมซูมไม่เคยโดนทุกทีอ่ะ ใครเล่นเอลสูนะคือตาไหนจะซูมโดนแม่งก็ซูมโดน ทุกเม็ดเลยอะแต่ตาไหนแม่งซูมไม่โดนแม่งก็ไม่โดนเลยนะเอาจริงๆแต่ตาเนี้ยผมมองว่าเกี่ยวกับ skin อะเอาจริงๆ skin นี้ผมเล่นกี่ทีกี่ทีซูมไม่เคยโดนทุกทีนะครับ ไม่รู้บออะไรนะ สงสัยเพราะผมเองอะผมกาก มาดิ เอาให้ได้ได้เพื่อนเดินได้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 สวยและไอ้แจ็คมันเอาให้ ซูมอุ้ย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 โอ้โห แม่งรอด ถอยก่อนเพื่อน อยู่ห่างอย่างห่วงครับออกอมนี่อาร์มต่อเลย มาดิมาดิโอเมก้าโอเมก้า มึงเป็นเฮียอะไรกับกูนักวะโอเมก้า เฮ้ย ยิงฟรีอยู่ ผมยิงฟรีอยู่นะจังหวะเนี้ยอุ้ยไม่โดน สู้ไม่โดนเลยทุกคนตอนเนี้ย โอเคแต่ไม่เป็นไรนะ เราไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว เพราะเราเน้นสายยิงธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ผมก็รวยจัดเลยนะตอนนี้ ขอสักเม็ดดิ เพื่อความคมเฮียต้องอย่างนี้ดีวะโอ้โหแต่อีลินมันมีดูดเลือดอะทุกคนโอ้ยเลือดแม่งเต็มละ อะไรวะ กูซูมทำไมเฮ้ยนี่โดนทุกเม็ดด้วย โดนทุกดอกโดนทุกดอก เอ้า อีลิน มันรอดว่ะทุกคน หิวโหโอ้ยร่วงอย่างเงี้ย ทีมผมจริงควรไปเอา object กันนะ อ้อยควรไปเอามังกรนะ ถ้าอ้อยมาผมก็ไปด้วยนะอ้อยไม่ไปตีผมก็ไม่ไปตีอะ ผมตีแค่อ้อยเอาทุก object อะแม่งไม่เคยตี object สักทีฮะกูต้องไปเปิดให้มันได้มั้ง มันดักฆ่าอย่างเดียวเลยดูดิมันก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วอะ มาดิเฮ้ย ได้ยิงฟรีอยู่นะจังหวะเนี้ยนี่ไงยิงสวย ยกสวยนะ ยกสวยแต่มึงเข้าโอเมก้าได้ไหนเฮีย ถอยเลย มาดิกูยิงฟรีโอ้โหชิบหายละ ไอ้เชี่ยหยามันเอากู โอ้ กูตายเถอะไอ้เฮียลิงมา โอ้โหฟิกมาเจอลิงโคตรสวยเลยทุกคน รักษาป้อมกลางทั้งชีวิตแล้วอุ้ย มาเด มาเด กูง่วงอยู่ด้วยกูยิ่งง่วงอยู่โอเมก้ามันไม่ได้นัดกับเพื่อนหรือเปล่าอ่ะ มันไม่ได้นัดกับทีมมันหรือเปล่าวะเฮียมันเข้ามานัวป้อมผมเฉย โอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์ wave บนกันนะ ดีป่ะ ทีมกู เนี่ยจริงๆผมมีโอกาสทีมผมมีโอกาสเอา object แทบทุกตัวนะเพราะว่ากดดันเขาได้ดีมากเลยแต่อ้อยไม่ตีเลยเห็นไหมนะดูดิผมติ๊กจนนิ้วจะล็อกจอจะแตกอยู่แล้วเนี่ยเฮีย ดูอ่ะดูดิมันจะตีไหมน่ะมันก็ไม่ตีเห็นปะ มันเลือกที่จะไป fight อะเฮียกูยิงเองจบ โอเคนะกูยิงเองเฮียฟาเรนมาช่วยกู กูตีเองเลยนะ แม่ ผมไม่รู้นะว่าใครมากับใครบ้างแต่ผมมากับลัมเบอร์นะถ้าผมมากับเพื่อนแสดงว่าฝั่งผมก็ต้องมีคนที่กดมาด้วยกันอยู่ดีนะครับ ไม่รู้ว่าใครมาด้วยกันนะ หรือว่าฟอร์เรนมันจะมากับอ้อยวะ พอฟอร์เรนตีปุ๊บอ้อยมันมาด้วยเลยนะ จังหวะนี้ ใจเย็นเพื่อนรอ ulti โอเมก้าหมดนะ เฮ้ยเชลิงมาเอาลิงก่อน ก็ไม่ให้ตายดิแตกหนึ่ง โอ้โห ยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่โอเคถอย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  เฮ้ยหยาน อะไรอะอะไรอะอะไรอะแล้วมึงยังไงอะ หายไป โป้งอุ้ยโดน นั่นอะเจ็บอยู่นะโอเคครับ น่าจะไม่ได้อะไรเลยนะ ต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นอีฟิตคอแล้วกันนะผมเพื่อความยิงเร็วนะครับผม เพราะเราเน้นยิงธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ก็ เอาให้มันรัวๆไปเลยนะให้มันเวอร์ๆไปเลยนะครับผม <laughs> ยิงแรงยิงรัวนะครับ โคตรเวอร์โคตรอันตราย โอเคครับได้ฟิตคอเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ผมวาง trap zone ให้เพื่อนแล้วกันนะ ก๊อตเกิดด้วยนะครับผมต้องไปยิงก๊อตกับเพื่อนละโอ้โหดีไม่โดนกู โอเคครับ ไปเลย ขออีกเม็ดโอ้โหไปผมไปยิงก๊อตละ ทุกคนทีมเล่นแล้วนะครับทีมเปิดก๊อตละ เราก็ตามมายิงกันนะ อุ้ยชี่อ้อยอ้อยตายอีกแล้วอ้อยมันน่าจะโดดขึ้นไปเล่น ตายดีครับงี้ ชิบหายละเฮียโดน สวยเราเลี้ยวได้นะ มาดิ อุ้ย เฮีย3 เม็ดพอมาดิครับขอเม็ดนึงโป๊ะโอ้โหไม่โดนอีกอะเฮีย โอเคไม่เป็นไรนะเหลือเพื่อนเราอยู่นะ เอ้ยเอามาเนี่ยเอามาเนี่ย มาดิกูยิงให้ไงเฮียโอ้โหเกือบละ อะไรไม่มายิงแต่แรกวะ ไม่มายิงอะไรวะฟาเรน ผมงง ไอ้ที่นี่เขาลำอยู่ ในบ่อแล้วคิดว่าเพื่อนไม่มาช่วยยิงมั้ง ผมก็ยิงอยู่นะจังหวะฝั่งตรงข้ามมันไดเข้ามาผมก็ถอยแค่นั้นเอง เฮ้ย กูไม่ยิงตรงไหนวะกูงงจ้าดนะครับผม โอเคครับ ไอ้ลิงเกิด ลิงเกิดนะ ยิงดิยิงยิงเฮ้ยโอ้โหเฮีย โอ้โหเอาดิ ไอ้ตายสวย ลิงมันฟิกมานะเมื่อกี้สวย ไม่พูด เฮียคนแบกคนแบกไม่ใช่คนแยก คนแบกไม่พูด คนพูดไม่แบกกูงง ไอ้เหี้ยฟอร์เรนมันแบบมันเป็นตุเป็นตะเลยดูดิที่3-4กูถามจริง คืออะไรกูยังงงเลยตอนนี้กูเล่นดีมากเลยนะ กูยังโดนด่าอีกเหรออะไรอะ เล่นคนเดียวชนะเหรอ คือกูเล่นคนเดียวไม่ชนะหรอกไอ้เหี้ยแต่ไม่ต้องมีมึงก็ได้เอาจริงๆค่ะ เออเหี้ยถ้ามึงด่ากูก่อนกูก็ด่าสวนแค่นั้นอะ ถ้ากูทำอะไรผิดกูยังไม่รู้เลยนะครับคือมันไปลำตายช็อตเดียวช็อตใน dark อะทุกคนแล้วมันหาว่าผมไม่เข้าไปยิงเว้ย กูไม่เข้าไปยิงยังไงอะ งงกูโดนด่าทุกคลิปเลยนะ พักหลังมาเนี่ย ยิงฟรีเฮ้ยลิงมาเหี้ย โอ้โหฟิกไม่ข้าม โคตรสวยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนฟาเรนด่าจังหวะเนี้ยใครดูนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเอาว่ะไอ้เหี้ยแม่งของจริงนี่ว่ะฟาเรนติโน่ ดูยืนพิมพ์แล้วไอ้เหี้ยยืนพิมพ์แล้ว แพมเฉยกูพิมพ์รอเลย นี่กูว่าแล้วอะไรอ่ะเอาตายเฉย กูตายกูแปลกตรงไหนวะทุกคน ตายแปลกตรงไหน <laughs> กูตายกูแปลกตรงไหนวะ เออว่าผมว่ามันน่าจะปั่นผม ไอ้ดูมันลำไม่อยากให้มันเสียสมาธินะครับ เฮ้ยเชี่ยมันเอาว่ะ เฮ้ย มันยังลำอยู่นะเนี่ยฟาเรนอะ ดูดิ เฮ้ยฟาเรนผมลำอยู่อะเฮ้ย เกิน เฮ้ยเกินไปเฮียแม่ง double kill ว่ะ เฮียแม่งมาขิงกูแน่เลยสัตว์ดูทรงละเฮ้ย เพื่อนใครเอาไปเก็บ <laughs> เฮียแม่งด่ากูไม่เลิกสักทีนะเฮียฟาเรน ทำทรง โชว์ตึงซะแล้ว <laughs> ไอ้เฮียแม่งลำได้ช็อตเดียวช็อตที่ผมตายเมื่อกี้แม่งแบบ act เลยนะ เออ <laughs> ช็อตเดียวนะครับอะไรอะ ไม่ได้กูแพ้ไปแล้วคอกโอ้โห ไอ้เฮียที่กูอยากเห็น damage ช่วง ท้ายเกมมากเลยสภาพนะไอ้สัตว์ <laughs> ตอนนี้อาจจะมีแบบพิมพ์กันเยอะหน่อยนะทุกคนนะเออ ไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ได้กูแพ้ไปแล้วเออโอเคช็อตนั้นช็อตเดียวแหละโอเคกูให้มึงแล้วกันถือว่ามึงแบกโอเคนะ <laughs> เฮียกูขายนี่ก่อนนะครับเอาอีคลิปซิงโบนะทุกคนผมรู้สึกผมตายฟรีบ่อยละนะ เข้าไปยิงใกล้ๆไม่ไหวนะครับเน้นยิงไกลแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ได้ก๊อตมาเป็นตัวที่2นะทุกคน ก๊อตตัวนี้ก็น่าจะการันตีเรื่องชนะแล้วนะครับ โอเคอะไรอะ ฆ่าได้หน่อยพูดเยอะเลยวะ กูก็เล่นดี นะ <laughs> เฮ้ยกูก็เล่นดีนะ มาดิยิงฟรีพักยกก่อนครับพักยกก่อน จังหวะนี้กูยิงให้โอ้โหมึงอึดอะไรวะหยาน ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เจ้าโอเมก้าโคตรสวยคุณน่าจะขายรองเท้าทิ้งออกตายเกิดนะทุกคน คือเอ้ยมาดิเอาหยาน ฮิวเหรอ ฮิวเหรออ้อย มึงต้องเอาอะไรสักหน่อยดิวะเพื่อน ไอ้ที่ object ก็ไม่เอาอะไรนี่น่าจะมากับไอ้ฟอเรนชัวร์กูพาแล้วตอนเนี้ย <laughs> ใครเล่นไม่ดีกูถือว่าแม่งมาด้วยกัน เวอร์ปะเวอร์ โอเคครับผมก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้ ก็ ถือเป็นสีสันไปนะผมก็ปั่นกันอ่ะมันปั่นผมก็ปั่นมันอ่ะแค่นั้นแหละ <laughs> โอเค ก็สำหรับตอนนี้ก็ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเฮียกูเล่นดีขนาดนี้นะไม่ได้บอกว่าตัวเองเล่นดีหรอกคือแบบ ไม่ได้เน้นซูมนะครับเน้นยิงธรรมดานะกูยังโดนด่าเลย ทุกคนมึงคิดดูถ้ากูซูมเนี่ย กูจะโดนด่าขนาดไหนนะครับ ทุกคนเลยนะ ถ้าเราเล่นแบบซูมนี่เราจะโดนด่าขนาดไหนนะนี่ขนาดเล่นแบบเดินตามตูดเพื่อนต้อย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 นะยิงฟรีตลอดนะ ยังโดนด่าโดนว่าเนี่ย ไอ้เหี้ยนึกภาพไม่ออกถ้ากูซูมอยู่เฉยๆนี่กูน่าจะโดนยับแน่เลยนะโอเคเฮ้ยเอามันได้เอามันได้ โอ้โหไม่โดน โอเคสวยอยู่ แจ๋วยิงฟรีไปเนี่ยดูดิเฮ้ยถอยก่อนเดี๋ยวมันไหลมา อีคิวซิงโบทำงานยิงดิโอ้โหแตกไปฟิกยิงแม่งเลยมาดิมาดิก็มาดิเฮียสาย หายไปโอ้โหมีฟิกอีก โอเคน่าจะจบเกมนะครับผม เดี๋ยวก่อนไปผมขอพิมพ์ว่าฟอร์เองสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไปดู damage มันนะ ไว้ ยิงฟรียิงฟรี มาดิแตกหนึ่ง เอาละเอาแล้วปะล่ะมากูสับเขียวสวน เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าโอเค20 kill นะตอนนี้เฮียคอน12 ดาวใช่ป่าวะ เดี๋ยวกูพิมพ์ก่อนทำทรง warp <laughs> เฮียแต่ว่าทำทรง warp ทุกคนโดน warp แน่ warp แอคเฮีย warp เดี๋ยวไปดูสกอร์มันท้ายเกมนะ <laughs> เดี๋ยวไปดู damage มันนะ เดี๋ยวจะดูทุกอย่างรวมๆครับคือผมไม่เอา damage มันมาเทียบกับ carry อยู่แล้วนะ Elsu มันเป็น carry ที่ damage เยอะที่สุดในเกมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาวัดกับ damage ตัวอื่นแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง ยี่มันบอกมันขิงว่ามันแบบมันแบกเราอะทุกคนทั้งที่เราแบกแม่งชิบหายนะครับ ก็คอน11 ดาวเว้ยโก ต้นซีซั่นนี่มันก็อย่างนี้นะครับผม <laughs> เฮีย ทั้งที่แบบเราเล่นแบบไม่ได้โยนเลยนะเว้ยตอนเนี้ยยังโดนด่าทุกคนคิดเอา คือมันตายเองมันยังโทษผมอะ แต่มันไม่เคยโทษคนอื่นที่มากับมันนะมันน่าจะมากับใครสักคนหนึ่งไม่ล้อเลี้ยวก็อ้อยอะนะครับน่าจะมากับล้อเลี้ยวนะครับอ้อยน่าจะมาคนเดียว ดูสกอร์ผม20 kill นะ มัน8ตาย4คะแนน 9.9 โอเคได้อันดับ4นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ดู damage มันดิ เฮียห่างกับลัมเบอร์กี่พันเองอะ10,000อะห่างกับลัมเบอร์เพื่อนผม10,000อะแล้วดู teamfight มัน16 fight damage ผมไม่เอา damage ผมไปเทียบนะเพราะว่า damage Elsu มันเวอร์อยู่แล้วนะก็ประมาณนี้นะครับเล่น Elsu ก็เล่นอย่างระมัดระวังนะครับผมระวังโดนด่าเฮีย ทำถูกก็โดนด่าทำผิดก็โดนด่านะทุกคนแม่งแบบยังทางไหนมึงก็โดนอ่ะแค่นี้แหละไปละ